สวัสดีครับ คลิปนี้ขอพาท่านผู้ชม มาหาอะไรทานมื้อค่ำกันหน่อยครับ ครับเป็นช่วงค่ำของวันเสาร์ครับ ก็ จากบรรยากาศคลิปที่แล้วครับได้รีวิวใน เส้นทางฮอดแม่สะเรียงครับ วันนี้ก็ได้มาเยือนอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็เลย มาหาอะไรทานมื้อเย็นมื้อค่ำกันสักหน่อยครับ กับที่นี่ครับ กาดฮิมยวม อำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ก็ที่มาวันนี้เป็น วันเสาร์นะครับก็เข้าใจว่าเขาน่าจะเปิด ตลาดในช่วงเสาร์อาทิตย์ครับเวลาก็ ช่วงตั้งแต่ประมาณห้าโมงเย็นถึงประมาณสามทุ่มครับ ก็จะมี ของกินครับ หลากหลายกันไปครับ ที่เป็น ส่วนของปิ้งย่างครับ ยำอะไรต่างๆนะครับขนมนมเนยอะไรต่างๆก็ มีให้เรา เลือกซื้อเลือกทานกันมากมายครับ ก็เป็น บรรยากาศ ที่ อยู่ติดกับริมน้ำยวมครับ ถือว่าเป็นกาดหรือเป็นตลาดที่ เรามาหาซื้อ อะไรทานนั่งกินชิวๆครับ ก็ ก็เป็นบรรยากาศ ที่ถือว่า นั่งกินไปแล้วก็ ฟังเสียงเพลงไปครับแล้วก็ชม บรรยากาศ ยามเย็นยามค่ำของ อำเภอแม่สะเรียงแม่ฮ่องสอนครับ สำหรับพื้นที่จอดรถก็ค่อนข้างกว้างครับมี ที่จอดทั้งโซนด้านหน้าและด้านหลังครับ อันนี้ก็เป็น นักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็เป็นผู้คนที่ เขามา จับจ่ายใช้สอยนะครับมา ทานกันนะครับ ก็ มีทั้งคนไทยและชาวต่างชาติครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของปิ้งย่างครับ ก็ดูแล้วก็น่าทานครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศริมน้ำยวงครับในคลิปก็ อาจจะมืดไปสักนิดนึงครับ ก็ถือว่าอากาศก็กำลังดีครับ ไม่ร้อนเออไม่หนาวจนเกินไปครับอากาศก็กำลังสบายสบาย นี่ครับอาหารมื้อค่ำของผมครับ เป็นสุกี้ครับร้อนๆครับนั่งชมบรรยากาศริมน้ำยวมกันไปโอเคครับต้องขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ